ตอนที่ 1027 สถานการณ์อันตรายในถ้ำอุกกาบาต ในขณะเดียวกันซูอี้ก็ได้รู้จากความทรงจำของชายวัยกลางคนในชุดม่วงว่านามของจักรพรรดิที่ตระกูลเยี่ยส่งมาคือเยี่ยอวินเจีย เขาอยู่ในขอบเขตอย่างเห็นลึกล้ำขั้นปลาย เป็นสัตว์ประหลาดเท่าที่ใช้ชีวิตเนิ่นนานเกินนับปี เมื่อ4 วันก่อนหลังจากที่เยี่ยอวินเจียนำกลุ่มยอดฝีมือเข้าสู่นครหลวงจิ๋วติ่ง เขาก็บุกไปยังสวนน้อยนภาเมฆเพื่อจับตัวเหวินหลิงเสวี่ยอ ฉาจินและคนอื่นๆในทันที ทว่าท้ายที่สุดก็ไม่อาจทำได้สำเร็จ เหตุผลนั้นง่ายมากเพราะยามนั้นอาคังลงมือพาเหวินหลิงเสวี่ยอ ฉาจินและคนอื่นๆหนีพ้นจากหายนะนี้ไป และยันลับที่ซูอี้ทิ้งไว้ให้เหวินหลิงเสวี่ยอตอนที่จากกันก็มีบทบาทสำคัญ ยันลับชิ้นนั้นผนึกปราณของดาบเก้าคุมขังไว้ ซึ่งเป็นภัยถึงชีวิตสำหรับตัวตนขอบเขตจักรพรรดิ โชคร้ายที่เหวินหลิงเสวี่ยอใช้ยันนี้ผิดจังหวะ เยี่ยอวินเจียจึงสังเกตเห็นอันตรายและหลบพ้น ทว่าการโจมตีนี้ก็ทำให้พวกเยี่ยอวินเจียตระหนกตกใจ จึงเผยโอกาสให้อาคังและคณะหลบหนีไปได้ ส่วนเหวินซินเจ้าและหยวนฮีงอนั้น พวกเขาโชคร้ายเอาการ เมื่อหายนะเกิดขึ้นเมื่อ4 วันก่อน ทั้งสองกำลังเดินทางในโลกภายนอก หลังทราบข่าวพวกเขาก็กลับมายังนครหลวงจิ๋วติ่งโดยเร็วที่สุด ทว่าโชคร้ายพวกเขากลับถูกยอดฝีมือจากตระกูลเยี่ยซุ่มโจมตีและจับตัวได้สำเร็จ หลังจากเยี่ยอวินเจียเหยียบย่ำภูเขาเทียนหมาง เขาก็ออกเดินทางตามล่าสังหารอาคังทันที เมื่อรู้เช่นนี้จิตสังหารในใจของซูอี้ก็รุนแรงขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าครานี้ตระกูลเยี่ยเตรียมตัวมาดี พวกเขารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าผู้ใดมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับซูอี้บ้าง จากนั้นจึงลงมือ ข้ายังไม่ได้ไปคิดบัญชีกับพวกเจ้า แต่พวกเจ้ากลับมาหาข้าเอง ครานี้ข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นเองว่าคนแซ่ซูผู้นี้กระทำการเช่นไร แววตาของซูอี้ล้ำลึก รัตติการดุจห้วงลึกแห่งวารีจันทราทอกระจ่างเฉิดฉาย ท่ามกลางซากภูเขาเทียนหมางปกคลุมด้วยบรรยากาศอันหดหู่เย็นเฉียบ ตุ้ม วิญญาณของชายวัยกลางคนชุดม่วงในมือของซูอี้แผดเผาระเบิดสิ้นไปทีละน้อย ก่อนจะสลายไปเป็นละอองแสง ถูกทำลายสิ้น จากนั้นซูอี้ก็แบกจักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยไว้บนหลัง และร่างของเขาก็วูบไหวกลายเป็นแสงทะลวงผ่านเวหา ในความทรงจำของชายวัยกลางคนในชุดม่วง เมื่อวานนี้เยี่ยอวินเจียค้นพบร่องรอยของอาคังและไล่ล่าพวกนางไปจนถึงถ้ำอุกกาบาตแล้ว คนผู้นั้นเป็นใครกันไม่แข็งแกร่งเกินไปหรือ จนเมื่อร่างของซูอี้หายลับไปเนิ่นนาน จึงมีใครสักคนกล่าวขึ้นเสียงสั่นทำลายความเงียบสงัดลง ทันใดจากนั้นเสียงฮือฮาก็สถานก้องดั่งเสียงชาบนกระทะ ยอดฝีมือจากขุมกำลังลึกลับนั้นก็ว่าแข็งแกร่งร้ายกาจแล้ว ใครเล่าจะคิดว่าจะมาถูกชายหนุ่มผู้นั้นกวาดล้าง เขาเป็นใครกัน มีสัมพันธ์ใดกับจักรพรรดิแห่งต้าเซี่ย หนึ่งในตัวตนอาวุโสดูจะกำลังคิดถึงบางเรื่อง และทันใดนั้นก็ตะโกนอย่างเพิ่งนึกได้ ข้ารู้แล้วคนผู้นั้นคือท่านเทพเซียนซูอย่างไรเล่า หนึ่งวาจาสนั่นดุจอสนีบาทหยุดทุกวาจาของเหล่าผู้เห็นเหตุการณ์ ร่างของทุกคนแข็งค้างและร่างของบุคคลในตำนานผู้ครั้งหนึ่งเคยเขย่ามหาทวีปคังชิงสะเทือนสั่นก็ปรากฏขึ้นในใจพวกเขา ตอนที่ 1028 เหมือนดังการจุติของเทพเซียน บรรยากาศที่เคยเจียวจ้าวเงียบลงอย่างฉับพลัน ที่แท้ตำนานก็หวนคืน ครู่ต่อมาใครบางคนก็พึมพำ ทะเลเมคาเดือดพล่านแสงจันทร์สาดส่องเจิดจ้า ร่างของซูอี้ดุดลำแสงทะลวงผ่านทะเลเมคา บทขยี้แสงจันทร์ทะยานหายลับไปแสนไกล หากมิได้กดขอบเขตต้นมาอยู่ในขอบเขตวงล้อวิญญาณ ด้วยความสามารถของซูอี้เขาจะสามารถไปถึงถ้ำอุกกาบาตได้ในเวลาไม่ถึงชั่วยาม ทว่าแม้จะใช้ความเร็วปัจจุบันก็เป็นไปได้อย่างที่สุดว่าจะไปถึงได้ในสองชั่วยาม ระหว่างทางจักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยอดกล่าวเตือนมิได้ หลังจากกลืนโอสถที่ซูอี้นำออกมาให้ เขาก็ฟื้นพลังชีวิตมาได้บ้างแต่บาดแผลของเขาก็ยังสาหัสเกินไป จึงทำได้เพียงถูกซูอี้แบกไว้เท่านั้น ในอดีตข้าเคยได้เห็นเพียงพลังของยันระดับจักรพรรดิและคิดว่าข้าพอเข้าใจความแข็งแกร่งของขอบเขตจักรพรรดิขึ้นมาบ้าง แต่เมื่อพบจักรพรรดิเข้าจริงๆข้าก็พบว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งน่าหวาดหวั่นเพียงไร มันห่างไกลเกินกว่าจะเทียบกับแค่สมบัติหรือยันลับใดๆได้ สีหน้าของจักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยดูซับซ้อน มีทั้งความหวาดกลัวขมขื่นและจนใจ จักรพรรดิน่ะไม่เป็นไรหรอก เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเมื่อข้ากำจัดเยี่ยอวินเจียและช่วยพวกอาคังได้ข้าจะพาเจ้าไปเยือนภูมิคังเสวียนสักหน่อย และให้เจ้าได้เห็นกับตาเลยว่าข้าเหยียบย่ำตระกูลเยี่ยแห่งคุณอู่เช่นไร ถือได้ว่าช่วยเจ้าล้างแค้นให้ราชวงศ์ต้าเซี่ยนั่นแหละ ซูอี้กล่าวอย่างเฉยเมย จักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยตะลึงอึ้ง ภายในใจพลันสั่นสะท้าน เขากังวลอยู่ว่าซูอี้จะเป็นคู่ต่อสู้ของเยี่ยอวินเจียหรือไม่ แต่ซูอี้ได้วางแผนทำลายรังของอีกฝ่ายไปแล้ว ในช่วงปีกว่าที่เขาจากไปซูอี้ไปประสบเรื่องใดมาและวิถีเต๋าของเขาแข็งแกร่งเพียงไร จักรพรรดิแห่งตาเซี่ยรู้อุปนิสัยของซูอี้และรู้ดีมากว่าในเมื่ออีกฝ่ายกล้าพูดเช่นนี้ หมายความว่าเขาต้องมีความมั่นใจเต็มที่ว่าจะทำได้จริง ท้ายที่สุดจักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยก็อนุมานสิ่งที่ทำให้ตนตัวสั่นออกมา ซูอี้ในยามนี้มีอำนาจมากพอจะสังหารจักรพรรดิได้ เมื่อคิดแล้วหัวใจของจักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยก็ไม่อาจสงบลงได้เลย เขารู้เกี่ยวกับอดีตของซูอี้มาเนิ่นนาน และรู้ว่าชายหนุ่มผู้นี้มาจากเมืองเล็กๆอันห่างไกลในต้าโจวชายหนุ่มสูญเสียการฝึกฝนไปยามอายุ 17 ถือได้ว่าไร้ค่าโดยสมบูรณ์ จากนั้นชายหนุ่มผู้นี้ก็เรืองอำนาจขึ้นอย่างแข็งแกร่ง เพียงปีกว่าเขาก็กลายมาเป็นตำนานอันเจิดจรัสที่สุดในมหาทวีปคังชิงไป แต่ไหนแต่ไรมาเมื่อมองไปทั่วโลกล่าก็ไม่อาจหาผู้ใดมาทัดเทียม และนับแต่ที่เขาจากมหาทวีปคังชิงไปจนกลับมาก็เป็นเวลาเพียงปีกว่า แต่เขากลับไม่เห็นจักรพรรดิในสายตาอีกต่อไป แค่คิดก็ทำให้เขาตัวสั่นแล้ว ซูอี้ไม่ได้คิดมาก ถ้ำอุกกาบาตตั้งอยู่นอกทางเข้าเกาะเซียนพระสุเมน และเมื่อนานมาแล้วพัสดีผู้หนึ่งนาม เทียนจิว บาดเจ็บสาหัสและจำศีลอยู่ในถ้ำอันมโหฬารนั้น จนกระทั่งแสงสว่างแห่งโลกกว้างมาถึง เทียนจิ๋วจึงปรากฏตัวขึ้นสังหารนกกระจอกสีเทาที่อยู่กับอาคัง และเกือบจะสังหารอาคังได้ ท้ายที่สุดเทียนจิ๋วก็ถูกซูอี้บั่นหัว เมื่อไม่กี่วันก่อนอาคังได้พาพวกเหวินหลิงเสวิยอหนีเข้าไปในถ้ำอุกกาบาต ยามนี้คือยามซื่อ ภายในถ้ำอุกกาบาตเต็มไปด้วยม่านหมอก ชวนให้ผู้คนรู้สึกมืดมนหดหู่ ปราณดาบดุดันบ้าคลั่งอันห่อหุ้มด้วยเพลิงศักดิ์สิทธิ์เจิดจ้าสายแล้วสายเล่าฟาดฟันเข้าสู่ส่วนลึกของถ้ำอุกกาบาตเผยคลื่นอำนาจทำลายล้างกู่คำรามคลืนครางดุจสายฟ้า เขายืนอยู่บนฟ้าเหนือถ้ำอุกกาบาตร่างผอมชะลูดหนวดเคราล่องลอยใต้คางดุจกิ่งหลิว เมื่อเขาลงมือเขาก็ทรงพลังดุจเทพแข็งแกร่งไร้ขอบเขต ลึกเข้าไปในถ้ำอุกกาบาตคลื่นกระเพื่อมจากค่ายกลสถานสั่นรุนแรง ฝืนทำลายปราณดาบที่ฟาดฟันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โชคร้ายจริงที่มหาทวีปคังชิงนี้ไม่อาจต้านรับพลังในขอบเขตจักรพรรดิได้ หาไม่การรับมือค่ายกลเช่นนี้ดีดนิ้วก็ทำได้แล้ว เยี่ยอวินเจียขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาไล่ล่ามาจนถึงยามนี้และในที่สุดก็สกัดศัตรูไว้ได้ แต่ไม่คิดเลยว่าลึกเข้าไปในถ้ำที่ศัตรูซุกซ่อนจะเต็มไปด้วยพลังที่มาแห่งโลกล่าอันแข็งแกร่ง อีกฝ่ายใช้พลังนี้มาตั้งเป็นค่ายกลหยุดการโจมตีของเขามาได้จวบยามนี้ ความอดทนของข้ากำลังจะหมดสิ้นข้าจะให้โอกาสกับพวกเจ้าออกมาเสียยามนี้และข้าจะประกันด้วยวิถีเต๋าของตนเองว่าขอเพียงจับมารหัวขนน้อยซูอี้ได้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าให้รอดชีวิต เยี่ยอวินเจียกล่าวด้วยน้ำเสียงลุ่มลึกแววตาดุจอสนีบาทมองลึกเข้าไปในถ้ำอุกกาบาตหาไม่เมื่อข้าทำลายค่ายกลนี้ได้ข้าจะทำให้พวกเจ้าได้ลิ้มรสว่าการอยู่อย่างแย่กว่าตายเป็นเช่นไร เสียงนั้นสะท้อนก้องเข้าไปในถ้ำอุกกาบาตภายในค่ายกลใบหน้างามของอาคังสีขาวนางเคลื่อนค่ายกลอย่างสุดกำลัง การต่อสู้ในยามนี้นางเป็นเหมือนสอนพ้นคันสิ้นแรงและลิ้วล่องแล้วร่างบอบบางของนางสั่นเทิ้มเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่ามิอาจทนได้นาน เหวินหลิงเสวิยอฉาจินหนิงซือวาไปเวินฉิงและคนอื่นๆต่างกังวลร้อนใจทว่ากลับไม่อาจช่วยเหลือได้ เพราะพลังของค่ายกลนี้มีเพียงจิตวิญญาณต้นกำเนิดเช่นอาคังผู้เกิดในที่มาแห่งคังชิงเท่านั้นที่ใช้ได้ ถ้าพี่ซูอี้อยู่ที่นี่คงดีดวงตาของเหวินหลิงเสวิยอเลื่อนลอยหญิงสาวเคยร่าเริงงดงามทว่ายามนี้ใบหน้าน้อยอันงดงามกลับเต็มไปด้วยความกังวลร้อนใจ แม่นางหลิงเสวิยอสารเลวเฒ่าผู้นั้นกล้าเหิมเกริมได้ก็เพราะรู้นี่แหละว่าใต้เท้าซูไม่อยู่นั่นแหละหากเขากล้าจริงไฉนจึงไม่กล้าไปหาใต้เท้าซูตรงๆแต่กลับมาประทุษร้ายเราเล่า ไปเวินฉิงกัดฟันกรอดใบหน้าเต็มไปด้วยโทสะทุกท่านอย่ากังวลไปมันต้องมีทางออกเป็นแน่ หนิงซือวากล่าวอย่างแผ่วเบาต่อให้ไม่อาจทนได้ไหวอย่างมากก็แค่ตายข้าเชื่อว่าหากรู้ข่าวสหายเต่าซูต้องล้างแค้นให้เราแน่นอน ใช่อย่างมากก็แค่ตายฉาจินสูดหายใจลึกๆและกล่าวอย่างสุขุมมีสิ่งใดให้ต้องกลัวยามนี้เองอิงเชวียอพลันผุดลุกเขากล่าวอย่างจริงจังทุกท่านโปรดให้คนแซ่อิงผู้นี้ออกไปสู้จนตัวตายเถิด วาจาของเขาเยือกเย็นทว่าเปี่ยมความมุ่งมั่นแน่วแน่ทุกคนผงะตะลึงหัวใจเต้นกระตุกมังกรเกล็ดดำเฒ่าผู้นี้เพื่อตอบแทนบุญคุณของซูอี้แล้วเขาจึงพิทักษ์สวนน้อยนภาเมฆอย่างซื่อสัตย์เสมาอามา ทว่าใครเล่าจะคาดคิดว่ายามนี้เขาจะออกปากขอออกไปต่อสู้กับศัตรูจนตัวตาย ยามนี้อาคังพลันกล่าวขึ้นว่าข้ารับปากสหายเต๋าซูไว้ว่าจะช่วยปกป้องทุกท่านดังนั้นข้าจะไม่ยอมให้ใครก็ตามเกิดอุบัติเหตุหากข้ารับไม่ไหวข้าจะจุดประกายจิตวิญญาณอุทิศตนเองสู้เพื่อให้ทุกท่านได้รอดชีวิต หัวใจของทุกคนบีบคั้นด้วยความโศกเศร้าเสียงของอาคังกล่าวต่ออย่างนุ่มนวลในภายหน้าพวกเจ้าต้องใช้ชีวิตให้ดีนะเพื่อที่ข้าจะได้บรรลุคำขอของสหายเต่าซูและตายอย่างไร้ความเสียดายได้ พูดจบนางก็หันไปยิ้มให้ทุกคน แต่เดิมข้าคือจิตวิญญาณต้นกำเนิดซึ่งเกิดจากที่มาแห่งคังชิง ตายไปก็แค่กลับสู่อ้อมกอดแห่งมหาทวีปคังชิง ดังนั้นพวกเจ้าไม่ต้องโศกเศร้าอะไรข้าหรอกนะ อาคังละสายตากลับมากระซิบเบาๆ ความเสียดายเดียวของข้าก็คือคงยากจะได้เห็นการคืนชีพของที่มาแห่งคังชิงอีก แต่ข้าเชื่อว่าสหายเต่าซูจะช่วยข้าทำความปรารถนานี้เป็นจริงได้แน่ วาจานุ่มนวลหวานใสดังขึ้นอย่างผิดหวัง เจือด้วยความโหยหา หัวใจของทุกคนรู้สึกเศร้ามากขึ้นทุกขณะ เฮ้อ ยังดื้อดึงอยู่อีกหรือ ได้ข้าผู้นี้จะทำลายค่ายกลและทำให้พวกเจ้าได้รู้ว่าการอยู่อย่างแย่กว่าตายเป็นเช่นไร เสียงเย็นชาเจือโทสะของเยี่ยอวินเจียดังขึ้นเหนือถ้ำอุกกาบาต เสียงนั้นยังมิทันส่างปราณดับเจิดจ้าสายหนึ่งก็สาดลงมาดุจน้ำตกอัคคี ตุ้ม ค่ายกลที่อาคังควบคุมส่งเสียงคำรามลั่น ก่อนที่มันจะพังทลายลง ตอนที่ 1029 เหลือทน จักรพรรดิแห่งต้าเสียตะลึงงัน หนึ่งตัวตนขอบเขตจักรพรรดิถูกตบจนเข่าทรุดง่ายง่ายเช่นนี้หรือ เขารู้สึกได้เพียงความว่างเปล่าที่อยู่ในหัว ความรู้ความเข้าใจคลับคล้ายถูกล้มล้าง แม้เขาจะคาดเดาไว้แล้วว่าซูอี้ผู้กลับมหาทวีปคังชิงมายามนี้อาจมีอำนาจพอจะสังหารจักรพรรดิได้ แต่ก็ไม่คาดเลยว่าตัวตนจักรพรรดิจากตระกูลเยี่ยจะรับหนึ่งฝ่ามือจากเขายังไม่ได้ อาคังและคนอื่นๆทะยานร่างออกจากในถ้ำอุกกาบาตแล้ว และบังเอิญได้เห็นภาพนี้เข้าพอดี พวกเขาจึงงอดตะลึงไม่ได้ เมื่อไม่กี่วันก่อนเยี่ยอวินเจียนำกลุ่มยอดฝีมือจากตระกูลเยี่ยโผล่มาทำลายนครหลวงจิ๋วติ่งลงได้อย่างแสนง่าย ทว่ายามนี้เจ้าสัตว์ประหลาดเฒ่าผู้แสนน่ากลัวกลับถูกสยบได้ด้วยหนึ่งฝ่ามือจากซูอี้ ใครเล่าจะไม่แปลกใจ สารเลว ใบหน้าของเยี่ยอวินเจียแดงก่ำ เดือดดาลด้วยความอับอาย ข้าจะทำอันใดเจ้าไม่ได้เลยจริงหรือ อำนาจทั่วร่างของเขาพลุ่งพล่านทวีกำลัง ทั่วเขตแดนสั่นสะเทือนรุนแรงสถานการณ์แปรผัน ปราณแห่งขอบเขตจักรพรรดิผุดพรายจากร่างของเยี่ยอวินเจียอย่างเงียบงัน ตุ้ม อำนาจแห่งกฎสวรรค์ซึ่งปกคลุมมหาทวีปคังชิงปั่นป่วน เห็นได้ชัดว่ามีปราณโกลาหลทิ้งตัวลงจากนภา พยายามข่มพลังของเยี่ยอวินเจียไว้ ภาพนี้ทำให้ทุกคนตัวสั่นหวาดกลัว และตระหนักถึงลางร้าย ทว่าเยี่ยอวินเจียไม่ได้สนใจสิ่งนั้นอีกต่อไป ยามนี้เขายอมถูกกฎสวรรค์ย้อนโจมตี แต่ขอจัดการกับซูอี้ก่อน อำนาจที่ชายหนุ่มผู้นี้ถือครองท้าทายสวรรค์มากเกินไป มันร้ายกาจเหนือความคาดหมายหากไม่ปราบเสียยามนี้มันจะนำมาซึ่งปัญหาไร้สิ้นสุด จงตื่น เยี่ยอวินเจียตะโกน แสงวิถีเจิดจ้าทั่วสารพางดีดฝ่ามือสีทองที่กดร่างของเขาไว้ออกไป และลุกขึ้นจากพื้น ยามนั้นเส้นผมและหนวดเคราของเขาพริ้วสวัย อาภรณ์พัดพลิ้วดวงตาเย็นชาดุจกระแสอสนีบาดเปี่ยมด้วยปราณจักรพรรดิยิ่งใหญ่ดุจเทพ แค่พลังในร่างของเขาจักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยอาคังและคนอื่นๆก็ถูกกดดันเสียจนไม่อาจหายใจรู้สึกไร้พลังราวมดแมลง ตุ้ม ปราณโกลาหลกดลงมายังร่างของเยี่ยอวินเจีย สร้างบาดแผลและโลหิตหลั่งไหลจากร่างของเขา ทว่าด้วยพลังมหาวิถีที่โคจรอยู่ของเขา เขาก็ต้านพลังกฎสวรรค์ของมหาทวีปคังชิงทิ้งไป อำนาจวิเศษนี้ทำให้หัวใจของทุกคนจมสู่ก้นหุบเหวน้ำแข็ง นี่หรือพลังที่แท้จริงของขอบเขตจักรพรรดิ ดวงตาของเยี่ยอวินเจียกระพริบเปิดปิด จิตวิญญาณพลุ่งพล่านและกล่าวอย่างเย็นชา มารหัวขนน้อยเจ้าควรรู้สึกโชคดีที่บีบให้ข้าต้องทำเช่นนี้ ก่อนจะทันพูดจบเขาก็เห็นว่าในแววตาของซูอี้เจือความดูแคลน อีกฝ่ายทำเพียงซัดฝ่ามือโดยไม่คิดมากความ ตุ้ม ฝ่ามือสีทองกว้างราวหนึ่งจ้างงอฟาดใส่อากาศ ภายใต้สายตาตกตะลึงของเหล่าผู้ชม เยี่ยอวินเจียผู้เผยบรรยากาศน่ากลัวราวเทพเซียนกลับอ่อนแอเยี่ยงแมลงวันยามเผชิญฝ่ามือนี้ จากนั้นเขาก็ถูกฟาดร่วงลงพื้น ผิวกายปริแตกกระดูกป่นหักร่างของเขายังไม่ทันถึงพื้นโลหิตก็ทะลักไหลจากปากหูจมูกและตาใบหน้าบิดเบี้ยวอย่างเจ็บปวด โดยเฉพาะเสียงกรีดร้องที่โหยหวนราวหมูถูกเชือด ปุยามเมื่อเขาร่วงลงกระทบล่าสภาพของเยี่ยอวินเจียก็โชกไปด้วยเลือดแล้ว ภาพนี้ทำให้จักรพรรดิแห่งต้าเซี่ย อาคังและคนอื่นๆตกตะลึงพรึงเพริศ ความย้อนแย้งนั้นใหญ่หลวงเกินไป ใครเล่าจะคิดว่าเยี่ยอวินเจียผู้สำแดงฤทธาแห่งจักรพรรดิจะยังไม่อาจหาญสู้ ยิ่งกว่านั้นคือเขายังบาดเจ็บสาหัสด้วยหนึ่งฝ่ามือ เรื่องน่าขำที่สุดคือกฎสวรรค์แห่งมหาทวีปคังชิงยังฉวยโอกาสนี้ฟาดใส่เยี่ยอวินเจียราวชดเชยส่วนที่ขาดหาย ฟาดฟันร่างของเขาพังทลายสั่นกระตุกอย่างรุนแรงราวสติใกล้คลั่ง ความเสียหายรุนแรงเสียจนแม้จักรพรรดิจากตระกูลเยี่ยจะอับอายกรุ่นโกรธเพียงไร เขาก็ยังต้องผนึกอำนาจจักรพรรดิของเขาอีกครั้งทันที หาไม่เขาได้ตายแน่ เอาสิลุกขึ้นมาพูดต่อสิ ซูอี้เดินมาหาจักรพรรดิในขอบเขตอย่างเห็นลึกล้ำอย่างเยี่ยอวินเจียอาจจะสามารถกร่างอำนาจในมหาทวีปคังชิงทุกวันนี้ได้ ทว่าในสายตาของซูอี้มันไม่ต่างอันใดกับมดแมลงเลย นั่นก็เพราะเขาเคยสังหารตัวตนจักรพรรดิแบบนี้มามากมายนับไม่ถ้วนตั้งแต่ยังอยู่ในขอบเขตวงล้อวิญญาณแล้ว อย่าเข้ามานะ เยี่ยอวินเจียกรีดร้องร่างสะท้านทั่วด้วยตระหนกตกใจ หัวใจของผู้คนสะท้านสั่นอีกครั้ง จักรพรรดิแห่งตาเซี่ยจำเรื่องเมื่อคืนไม่กี่วันก่อนได้ ยามที่เยี่ยอวินเจียปรากฏขึ้น บนอากาศเขาทำลายภูเขาเทียนหมางในดาบเดียว ทำให้ราชวงศ์ต้าเซี่ยต้องดับดิ้นอย่างน่าอนาถ ยามนั้นเยี่ยอวินเจียช่างอหังการไร้เทียมทานดุจเทพ ทว่ายามนี้เขากลับเหมือนสุนัขเฒ่าบาดเจ็บที่ร่างสั่นงานงกทั้งวันคืน สภาพน่าเวทนา อาคังและคนอื่นๆต่างตกอยู่ในภวังค์ไปชั่วขณะไม่อาจจินตนาการได้ว่าตัวตนร้ายกาจผู้เกือบเอาชนะพวกนางเมื่อการก่อนจะแสนปวกเปียกเมื่ออยู่ต่อหน้าซูอี้ เหลือทนจริงๆ ซูอี้ส่ายหน้าน้อยๆ ยามนี้เขาเปี่ยมด้วยโทสะและจิตสังหาร และก่อนที่เขาจะได้เวลาระบายเยี่ยอวินเจียก็ทรุดลงร่อแร่ ซึ่งทำให้เขาไม่สบอารมณ์เสียเลย ซูอี้ไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็มีเลือดตระกูลเยี่ยไหลเวียนอยู่ และข้าก็เป็นญาติผู้ใหญ่ของแม่เจ้า เจ้าฆ่าข้าไม่ได้นะ เยี่ยอวินเจียกล่าวเสียงสั่น เส้นผมของเขายุ่งเหยิงปนเปื้อนด้วยฝุ่นและเลือดย่ำแย่ยิ่งกว่าขอทานข้างถนน เขากล่าวพลางกระเสือกกระสนคลานกับพื้น ก้มหัวกล่าว อีกอย่างเรามาที่นี่เพื่อเชิญเจ้ากลับตระกูล ไร้เจตนาทำร้ายเจ้าขอเพียงเจ้าไม่ฆ่าข้าข้ารับปากว่าเจ้าจะได้รับสืบทอดมรดก พิสูจน์เต๋าเป็นจักรพรรดิได้นะ เขาหอบหายใจถี่รัวเงยหน้าขึ้นมองซูอี้ ลุงของเจ้าเยี่ยอวินหลานน่าจะบอกเจ้าแล้วว่ามรดกนั้นน่าเหลือเชื่อเพียงไหน เจ้ามีเลือดแม่เจ้าอยู่ในกายมีคุณสมบัติมากพอจะสืบทอดมรดกนี้นะ พิสูจน์เต๋าเป็นจักรพรรดิจักรพรรดิแห่งตาเซี่ยและอาคังอดตกตะลึงไม่ได้ แม้จะรู้ชัดเจนว่าเยี่ยอวินเจียทำเพียงร้องขอชีวิต แต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในตระกูลเยี่ยมีมรดกเช่นนี้อยู่จริง ทว่าซูอี้กลับกล่าวอย่างเฉยเมย เยี่ยอวินหลันไม่ได้บอกเจ้าหรือว่าตระกูลเยี่ยของพวกเจ้าไม่ได้อยู่ในสายตาข้าแม้แต่น้อย เยี่ยอวินเจียตะลึงค้างราวไม่อาจเข้าใจ ซูอี้กล่าวต่อ ยิ่งกว่านั้นคือข้าก้าวสู่ขอบเขตจักรพรรดิไปแล้ว และสมบัติของตระกูลเยี่ยของเจ้าสำหรับข้าก็ไม่ต่างอันใดกับของไร้ค่า ทันทีที่วาจานี้ถูกกล่าวผู้ฟังทั้งหลายต่างตะลึงทันที เป็นจักรพรรดิไปแล้ว ทุกคนตกตะลึงจนร่างสั่นสะท้าน ยามนี้เองพวกเขาจึงตระหนักว่าผ่านไปเพียงปีกว่า ซูอี้ผู้กลับมายังมหาทวีปคังชิงในครานี้ได้เป็นจักรพรรดิไปแล้ว จักรพรรดิเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เยี่ยอวินเจียกรีดร้องราวถูกทำร้ายจิตใจสถานหนักข้ารู้พื้นเพของเจ้าปีนี้เจ้าอายุเพียง 19 และปีก่อนเจ้าก็เพิ่งก้าวสู่วิถีวิญญาณ จะใช้เวลาเพียง1 ปีก่อนก้าวเป็นจักรพรรดิได้เช่นไร อันที่จริงไม่แปลกใจเลยที่เยี่ยอวินเจียจะกระทำการหยาบคายเช่นนี้ หากเปลี่ยนเป็นจักรพรรดิคนอื่นมารู้ว่าซูอี้ใช้เวลาเพียง2 ปีกว่าในการข้ามผ่านวิถียุทธวิถีต้นกำเนิดและวิถีวิญญาณเข้าสู่ขอบเขตจักรพรรดิได้ เขาคงตะลึงจนสิ้นปัญญาเป็นแน่ กระทั่งในที่เช่นภูมิมืดมิดและมหาแดนดิน การเลื่อนขอบเขตรวดเร็วเช่นนี้ยังไม่อาจหาใดเทียบ จักรพรรดิแห่งต้าเซี่ยและอาคังเองก็ตะลึงไม่ต่างกัน เจ้าจะตายอยู่แล้วจะเชื่อหรือไม่ก็ช่าง ซูอี้กล่าวคว้าร่างของเยี่ยอวินเจียยกขึ้นสู่อากาศ ดวงตาเฉยเมยสงบเงียบทว่าก่อนเจ้าตายข้าไม่คิดมากหากจะบอกเรื่องหนึ่งให้เจ้าตายตาหลับ เยี่ยอวินเจียกลัวหัวหดจนไม่อาจกล่าววาจาใดได้ ซูอี้กล่าวเบาๆ ตระกูลเยี่ยของเจ้าได้แตะเกล็ดย้อนของข้าเข้าแล้ว และครานี้ข้าจะล้างทั้งตระกูลตามเจ้าไป วาจาเฉยเมยไร้อารมณ์นี้ทำให้เยี่ยอวินเจียตัวสั่น ตะลึงนิ่งทั่วร่างคนผู้นี้ คิดล้างตระกูลเยี่ยของพวกเขาหรือ ตุ้ม โดยไม่รีรอให้เยี่ยอวินเจียครุ่นคิด ร่างของเขาก็แตกสลายเลือดเนื้อแปรเป็นเถ้าถ่าน ไม่ วิญญาณของเยี่ยอวินเจียกรีดร้องอย่างหวาดกลัว ดิ้นรนสุดชีวิต ทว่าในเวลาเพียงอึดใจเขาก็ถูกซูอี้กักวิญญาณและสืบค้น ครู่ถัดมาซูอี้ก็ปัดฝ่ามือและวิญญาณของเยี่ยอวินเจียก็สลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย จักรพรรดิจากตระกูลเยี่ยผู้นี้ตั้งแต่ต้นจนจบก็ไม่อาจต่อต้านขัดขืนได้ และถูกสังหารอย่างหมดจดในยามนี้เอง สายลมหวีดหวิวท่ามกลางนภากว้างใหญ่ อาภรณ์เขียวของซูอี้ไร้จุดด่างพร้อย ทว่าด้วยความเรียบง่ายนี้เขากลับสังหารจักรพรรดิราวบี้มดได้ จักรพรรดิแห่งตาเซี่ยอาคังและคนอื่นๆที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดนี้ต่างรู้สึกเหนือจริงราวฝันเฟื่อง หัวใจของพวกเขาตะลึงอึ้งจนไม่อาจเปรียบเปรย สำหรับพวกเขาขอบเขตจักรพรรดินั้นเหมือนตำนาน ไร้เทียมทานดุจเทพ โดยเฉพาะเมื่อการจองจำแห่งยุคมืดเข้าปกคลุมมหาทวีปคังชิงเมื่อ 30,000 ปีก่อน โลกนี้ก็ไร้จักรพรรดิที่แท้จริงมานับแต่ยามนั้น ดังนั้นเมื่อได้เห็นจักรพรรดิในตำนานถูกซูอี้ตบตีสังหารตามใจเหมือนเป็นไก่เป็นสุนัข ความตกใจก็มหาศาลยิ่งนัก ในฐานะจิตวิญญาณต้นกำเนิดผู้ก่อเกิดจากที่มาแห่งคังชิง อาคังย่อมเคยเห็นตัวตนของจักรพรรดิเยี่ยงหยวนหมอเทียน ราชันปีศาจพระสุเมนมาก่อนและครั้งหนึ่งเคยเป็นสหายต่อกัน ทว่าอาคังไม่อาจจินตนาการได้เลยว่าไฉนซูอี้จึงร้ายกาจเสียจนสังหารจักรพรรดิได้เยี่ยงเชือดไก่ฆ่าสุนัขหลังไม่ได้พบกันแค่ปีกว่า ไฉนพวกเจ้าจึงมองข้าราวไม่รู้จักกันเยี่ยงนี้เล่า ซูอี้หันกลับมาพูดยิ้มยิ้ม ดวงตาของเขากวาดมองใบหน้าของอาคัง เวินหลิงเสวิยอฉาจินหนิงซือวาและคนอื่นๆ ส่วนหัวใจวิถีของเขาซึ่งเดิมเต็มไปด้วยโทสะกับจิตสังหารก็ผ่อนลงเล็กน้อยในที่สุด ด้วยวาจานั้นทุกคนก็ดูราวเพิ่งตื่นจากฝัน พี่ซูอี้ที่แท้ก็เป็นพี่จริงๆ ข้าก็นึกไปเสียแล้วว่ามีเทพเซียนจุติจากฟ้าลงมาช่วยเรา เหวินหลิงเสวิยอกล่าวอย่างปรีดา น้ำเสียงของนางกังวานใสและพุ่งเข้ามาหาเขาทันที ในอดีตนางจะสวมกอดซูอี้โดยไม่ลังเลเพราะนางคุ้นเคยกับความใกล้ชิดเช่นนี้ยามอยู่ในบ้านตระกูลเหวินที่เมืองกวางหลิงแล้ว ทว่ายามนี้เมื่อนางมาถึงตัวซูอี้นางก็ลังเลชั่วขณะ ซูอี้ลูบหัวหญิงสาวด้วยรอยยิ้มวาจาของเขาอบอุ่นเปี่ยมรัก หลิงเสวิยอโตแล้วเริ่มรู้แล้วว่าชายหญิงไม่ควรใกล้กันจนเกินงาม เหวินหลิงเสวิยอขบริมฝีปากสีชมพูของนาง และพลันเอื้อมแขนดุจหยกของนางกอดซูอี้ไว้แน่น ศีรษะน้อยของนางวางงบนอกของซูอี้อย่างแนบชิด ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงร่าเริงหวานใส พี่ซูอี้ต่อหน้าพี่ข้าไม่สงสัยอันใดหรอก หญิงสาวงดงามจิ้มลิ้มร่างเพรียวบางกิริยาละเอียดอ่อนสง่างามเรือนผมมีกลิ่นหอมสดชื่นจางๆ บรรยากาศอันคุ้นเคยนี้ทำให้ซูอี้ผ่อนคลายขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นยามก่อนหรือหลังฟื้นความทรงจำในอดีตชาติ อดีตน้องภรรยาตรงหน้าเขานี้ก็ปฏิบัติต่อเขาอย่างดีเสมอ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ในใจของซูอี้เหวินหลิงเสวิยอนั้นเหมือนน้องสาวผู้น่ารักคนหนึ่ง